พี่น้องเอ๋ย ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทง ใจประสงค์ขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดง ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันฮอดใจประสงค์ยอดแก้วในถ้ำสิค้นหา ใจประสงค์ต่อตั้งกะจังได้มาหาแว ใจประสงค์แน่วแน่กะจังมาพ้อพบกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องนายฮ้อยพาจวด ครับ นายฮ้อยพาจวดก็บอกให้พี่น้องฟังเสมอว่า คนเฮานะครับ ที่ได้พบได้พ้อกันเนี่ยมันไม่เป็นเรื่องบังเอิญ เช่นเดียวกันกับมือนี้ครับนายฮ้อยพาจวด ได้เดินทางมาบางหกสีมาเฮ็ดมาพ้องัวงามครับผม นะครับ สามแม่สามแม่เนาะครับเนาะ
โคมหนึ่งครับ
โอ้โคมหนึ่งครับผมโคมหนึ่งกับแม่หนึ่ง นะครับก็เลยสนใจ นะเพื่อที่ส่งข่าวส่งข่าวนะครับสื่อสารไปหาพี่หาน้องผู้เพิ่นสนจิตสนใจว่าอยากเลี้ยงงัวงามอยากได้งัวงามไปครอบครอง นะครับเดี๋ยวผมสิ อ่ะ ผมสิ สอบถามนะครับผู้บริหารเพิ่น ว่า เป็นงัวสายพันธุ์ใดนะครับแล้วก็สิได้ให้เพิ่นบอกเบอร์โทรถ้าพี่น้องสนจิตสนใจก็สิได้ติดต่อมาหาเพิ่น นะครับนะอยากแบ่งปันไปเลี้ยงอยากแบ่งปันไปครอบครองไว้ไว้ประดับฟาร์มเอา สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืมครับพบพ้อกันใหม่ๆจังสี่ อยากหูจักซื้ออยากหูจักเสียงเนี่ยครับซื้อว่าจังไหนเนาะครับเนาะ
ผมซื้อวิระชิโทครับ
วีระสิทโธนะครับ พี่กัดอยู่บ้านใดครับในเฮานี่
บ้านโคกศรีครับ
บ้านโคกศรี
ตำบลอูเมา
ตำบลอุ้มเมา
อำเภอยางตลาด
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ
ครับผม
อืมเอาบอกเบอร์โทรเพิ่นจังหน่อยนะฮะผู้เพิ่นสนใจ
ศูนย์เก้าแปด ห้า สี่หนึ่งเจ็ดสามศูนย์เจ็ดครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นให้หน้าจอให้ทีนึงเอ้า เดี๋ยวผมสอบถามที่อยากแนะนำตัวใดก่อนมือนี่ครับเอาตัวนี้ก่อนนะครับนะ
เอา บดบดบดครับ
บุ้ยมาสูงจนเถอะ
บดบดในมะขามครับ
นี่โบสถ์ในบักขามเนี่ยคนกำลังฮิตกันตัวนี้นะแม่นบ่
ครับผม
ฮิตฮิตกันล้านเนี่ยครับหันมาในบักขามเนี่ยอุ้ยผู้ใดกันน้ำลายไหลใส่ครับมือสั่นทัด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 พอมักโอ้สูงจนท่านสูงไงไปนะครับนี่
สูงร้อยห้าสิบห้าครับ
สูงร้อยห้าสิบห้าเนาะครับเนาะ อืมตอนนี้สถานะ ท้อง
ท้องครับ
ท้องได้จักเดือนแล้วครับ
สี่เดือนครับ
สี่เดือน สายพันธุ์ใดครับพอพันธุ์
พอพันสิ่งเล่ครับ
สติงเล
ครับ
นะครับเนาะเป็น ซุมือนี่ส่วนมากเพิ่นก็สิ ผสมโตหรือว่า
สมสมเทียมก็มีสมโตก็มีครับ
ผสม ตัวตัวนี้ผสมอะไรครับนี่
อันนี้สมโตครับสมเทียมครับ
ผสมเทียมเนาะครับเนาะอ๋อมี
มีหลอด
มีหลอด
ครับ
มีใบรับรอง
มีใบรับรอง
อืมได้โอ้ได้จักเดือนแล้วครับนี่
สี่เดือนครับสี่เดือน
สี่เดือนอ๋อได้สี่เดือนแล้วครับสี่เดือนแล้วครับ
ครับผม
นะครับ ได้สี่เดือนแล้ว ครับผมสิพาพี่น้องเบิ้งบันท้ายบานเปิงเคิงว่ามันนางสาวไทย
ครับผม
เบิ้งนะครับสูงน้อยนาดโอ้นี่
ผมก็สูงร้อยหกสิบแล้วครับ
เออ
ผมสูงร้อยหกสิบ
เออเบิ้งนะครับผมเจ้าของผู้ตัวเราเสียเลี้ยงมาโดนละไปครับแต่ตะกี้คือบ่ท่านได้เห็นเลี้ยงอันนั้น
มาใหม่ครับมาใหม่เพิ่นผมเพิ่งเลี้ยงหัดเลี้ยงด้วยกัน
นี่
ครับ
อืมคือจังไหนครับแต่ตะกี้ก็คือยังเป็นอ่าทำอาชีพอื่นมานี่ก็เออแต่มาเห็นกันไม่นี่เขาก็เห็นกันนี่ครับนี่
ครับเห็นกัน
เออเออ
ก็เลยมาแวะมาถามข่าวกันเอาง่ายๆเพราะว่าไม่ได้เสนอขายดอกแต่ว่าเห็นงัวงามเลยถ่ายไว้เห็น
เออ แมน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 แต่ว่าก็เลยอยากถามแทนพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งทางช่องนะห้อยพระจวดถ้าเพิ่นมักเพิ่นอยากแบ่งปัน นะครับทาง อ่า เจ้าของนี่ว่าจังไหนครับสิแบ่งปันให้เพิ่นบ่
เพิ่นมากับโอเคก็แบ่งอยู่ได้ราคากันครับ
โอเคกับแบ่ง กะกะติดต่อหลังไมค์คือเก่านะครับเนาะ
ครับครับติดต่อหลังไม่เข้าครับ
อ่าอยากต่ออยากว่าจังไหนก็ค่อยมาว่ากันนะครับเด้อ ครับเดี๋ยวยังน้อยผมจังสิ อ่า
แม่นี่งามครับมีโบสในปากกามีโบสพร้อม
อืม เออ
อวัยวะเพศดำ
เออ นี่ครับนี่อ่ะเบิ่งนะครับเด้อ นะครับนี่ ครับ อัตลักษณ์ ชัดเจนเด่นชัดเนาะครับเนาะ
ครับ เจ้าที่เขา
อืม เออเห็นป่ะครับ
หมดในปากกามครับ
โบสถ์ในบักขามเท่านี่ครับนี่ครับนี่ อืม ต้นนะ โอ้ งามงามนะครับผมสะดุดตาอีหลีครับ งัวตัวนี้งามงามงาม เอ้าราคานี่ประมาณเท่าไหร่ขึ้นมาได้นี่เอาคร่าวๆให้เพื่อนฟังกันนะ
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้า นะครับนะ
ครับผม
อืมท้องสามเดือน
สามเดือน
อืมรับประกัน
ครับรับประกันหลอดนี่เรียบร้อยครับ
อืมโอเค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 เดี๋ยวจังไหนก็โทรมาถามเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์เบอร์โทรอีกทีนึง
ครับ
ทางหน้าจอนะครับเนาะ
ครับ
เอาบาทนี้มาเอาโคมนี่เขาบาทนี้
ผมนี่ ลูกบอยอุบลครับ
ลูกบอยบน
เสื้อใต้บอยอุบลครับ
บาทโธ่เจ้าคือได้แต่ตัวดีๆได้แต่สายพันธุ์
ไอ้พันจวดมาเลย
เนาะ
ปากพันจวดครับ
โอ้ยยอมรับเลยว่ะ
ไทยคนไทยก็จวด
เออ ยอมรับเลยว่ะนั่นเจ้าได้สายพันธุ์นี่มันมันคือเห็นแล้วมันมันสะดุดตาเลยนะครับผมมันสะดุดตาเลย
ครับ
เอออ่ะ อันนี้อายุได้จักปีแล้วครับนี่
อันนี้ สองปีหกเดือนครับ
สองปี
ลูกหนึ่งครับ
เออลูกหนึ่ง
ลูก
เนาะครับเนาะ
ลูกของมุตตันครับ
ป๊าดอันนี้ก็มันธรรมดาครับส่งเขาประกวดได้สบายเลยนี่ก็ได้โอ้ เนาะครับเนาะอันนี้ สถานะตอนนี้นะครับนี่
มันกับ ท้องครับ
ท้อง
ท้องท้องท้อง
ได้จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้สามเดือนครับ
ท้องสามเดือนคือกันครับตัวนั้นเนาะ
ครับผมต้นสี่ต้นสี่เดือน
สูง โอ้ตัวนั้นสี่เดือน
ครับผม
สูงสูงไปได้ครับนี่สูงอะไรไปได้
พอดีร้อย ร้อยสี่ห้าครับ
อืมร้อยสี่สิบห้านะครับเด้อเป็นแม่ของตัวนั้นนะครับเนาะท้องนี่ได้พอพันธุ์สายใดครับ
ฮุตตันครับ
ฮุสตัน
ครับต้นสติงเล่ครับ
ตัวนั้นสติงเล่
ฮุตตัน
อยู่อยู่ในท้องนี่ฮุสตันนะครับเนาะ
ครับ
อืม มีใบประกันเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยปั๊บ รับประกันให้เรียบร้อย
ครับผม
ตำนี้
ตำนี้มันดังจังหน่อยมันดังกว่าบอยบนดัง
เออเออมันก็ตามสายสายพันธุ์ของมันนะครับเนาะ
ครับตามสายพันธุ์
ตามสายพันธุ์นะบาดนี้ พี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งช่องนายห้อยพระจวด ปากสั้นน้ำลายไหล สิฟ้าวไป ไปเบิ่งไปแย้งสิฟ้าวไปต่อราคากันนะ แบ่งปันบ่ครับผม
แบงครับคือเก่า
แบ่งคือเก่าเหมือนเดิม
ครับ
มาพบมาพ่อมาหากันอยู่พี่เลย
ครับติดต่อหลังไมค์เลยนะครับ
มาเบิ่งตัวเป็นๆเลย
ครับมาตรวจเป็นกันก็ได้
มาเบิ่งตัวเป็นๆน้ำกันมาจับมาบ่ายมาลูบมาคำซะกัน
ครับ
พอพอใจก็มาเป็นหยัง
ครับผม
ต่อรองได้คือเก่า
ของเรานี่คือเก่า
นี่แหละนะ ผู้เพิ่นใจดีก็บอก
ไปผลกินปลามาไปกินขาไก่กินพร้อมครับ
เอ้ยจัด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 เอาขอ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 เบอร์โทรอีกเถอะนะ
ศูนย์เก้าแปด ห้าสี่หนึ่งเจ็ดสามศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด
ครับผม
ชื่อนายอะไรนะครับผม
วีระครับโคกศรีครับ
วีระ ฮะ
วีระบัตรโคกศรีนี่แหละครับ
บ้านโคกศรี
ครับผม
ถามไผก็คงจักได้เนาะ
หูจักมือครับ
โอเคโอเค
ครับ
นั่นนะครับนี่
ติดต่อไปก็ติดต่อหลังไมค์คือเก่า
เออหลังไม้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมีเบอร์โทรอยู่
ครับผม
อ่ะจังไหนก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้โอกาส
ครับ
ช่องนายฮ้อยพ่อจวดได้มา
ครับ
ทำรายการ
ครับผม
จังไหนก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขายค้าขายได้กำไรซื้อง่ายขายคล่องนะครับคำหน้าคุณหลังต่อไปนะครับเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับ